สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับนาตู้อีกครั้งหนึ่งครับ FC นาตู้3งวดซ้อนครับเนาะงวดนี้ครับฝันดีฝันเห็นผีเด็กน้อยครับเหาะลงมาจากฟ้าครับขี่ดอกบัวมาบอกเลขครับเด็ดๆเนาะครับเนาะสิพาไปถามกันครับ
มันมาบอกหอมานี่ละหอมาขี่
อุ้ยเหาะมาเลย
มันหอมมาก
ดอกบัวได้ขี่ดอกบัวมาได้
โอ้ขี่ดอกบัวมาเลยบ่ครับ
ขี่ดอกบัวมาขี่ดอกบัวมา ผมก็ได้เลยนะคะได้หน่อยผู้ใดมันมาขี่ดอกบัวหอมาหน้าบ้าน
ค่ะ
เหาะมาหน้าบ้านเลย
มันขี่
หอมาหน้าหน้าบ้านเด้ผมเนี่ยเบิ่งหน้าสอดเลย
ดอกบัวหอลงมาเลย
แม่น
โอ
อุ้ย
อุ้ย
คือค้รับ
ท่วมหลังคามาเลย
มันยกมือขึ้นแม่นยังบอกเลขมันว่า
โอ
อ๋อ
ตัวไหนล่ะ
อุ้ย
้
963มันว่า
ครับ
963 963โอ้มันเว้าย้ำจักเทื่อนะตู้
เออ 963 เที่ยเดียวเราเที่ยเดียวเท่านั้นละ
อ๋อ
โอ้ครับ
บอกเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่น่ะตู้อืม
บอกเป็นตัวเลขเลยมันขี่ดอกบัวมา
แจ๋วเลย
แม่น
ค่ะโอ
ครับฟังเอาเด้อ FC เนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
้ ค่ะ ย้ำย้ำย้ำ
963
ครับย้ำเลย
ย้ำสามเทื่อเลยนะคะ
บ้านเลขที่ตัวใดนะตู้บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็179
179
179
ครับ
แต่ว่าผีเด็กน้อยนี่สำคัญแม่นบ่คะน่ะตู้
179 บ้านเลขที่
ครับพี่เล็กน้อยสำคัญผู้นี้บอกแม่นทั้งเหิงยังว่าเที่ยหนึงนี่เห็น
อื มบอกแม่น
ค่ะ
เที่ยที่สองแล้วนี่ขี่ดอก
ขี่มาบอก
ขี่ดอกบัวลงมานี่
ขี่ดอกบัวลงมาบอก
โอ
อ๋
้
ก็ถือก็แม่นได้ล่ะถือ
อ
โอ้แม่น
ค่ะ
ก็ถือได้
แม่นแม่น
ดอกบัวลงมาบอกเลย
บาดที่นี่เลข ผีปูมาบอกนี่ตัวใดกว่าครับ
ผีผู้มาบอกไง478
478
ครับ
อืม
ผีพ่อใหญ่นั่น764
ค่ะ
ครับ
764ครับ ผีเด็กน้อยล่ะบาดนี่
ผีน้อยมากก็พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่มันก็2740
27กับ 40
แต่ว่ามาอีกผีเด็กน้อยมาอีกเหาะมาอีกนี่
ผีน้อยตัวนี้มันมาส่วนโตมัน
โอ
อ๋อ
มาผู้เดียวนะ
้มาต่างหาก
มาผู้เดียวมาผู้เดียว
มา ขี่ดอกบัวรอเหรียญเมืองส่ง
อื
โอ้ล้อเล่น
นี่
ค่ะ
ม
ครับครับครับ
ขี่ดอกบัวหอมาหน้าบ้านเลย
เบิ่มเบิ่มเลย
ค่ะ
ผมก็เนี่ยมันก็ย่างขี่ดอกบัวมาบอกเลขมันว่า
อืม
ตัวไรเหรอ963
อืม โอ
สุดยอด้สุดยอด
มันย่ำเลยเนาะ
เออ
ค่ะ
ตามมัน
ครับ
963นี่ก็เลขสวยเนาะค่ะเนาะ
ไว้ครับอาจารย์ตู่ของเราเนาะ
เลขสวย ค่ะ
มา
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งเดี๋ยวสิจดขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
มายามใดหมานยามนั้นเนาะ
ครับ
ได้มีงวดที่3แล้วนะตู้ของเรานี่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่งวดที่4นี่ถึงมาแล้ว3งวดครับครับ
โอ้ยงวดนี้งวดที่สี่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวสิรวบรวมตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับมีหยัง
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เพิ่มเติมครับพี่แม่พี่แม่เพิ่นมาอีกบ่พี่แม่
ค่ะนะตู้ขอบคุณค่ะ
กันนี้นะครับขมวนนี่แหละครับ
โอ้ม่วนนี่เนาะอ่ะ
ครับขมวน
ค่ะ
ครับขอบคุณ
นี่แหละ
ขอบคุณค่ะนะ
ที่หลายครับสวัสดี
ขอบคุณ
ตู้ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้าตู้
ค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ